นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยัคขพันตาภัทภูริโต เวสพุสะพุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยัคขพันตาภัทภูริโต เวสพุสะพุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยัคขพันตาภัทภูริโต เวสพุสะพุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยัคขพันตาภัทภูริโต เวสพุสะพุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยัคขพันตาภัทภูริโต เวสพุสะพุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยัคขพันตาภัทภูริโต เวสพุสะพุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยัคขพันตาภัทภูริโต เวสพุสะพุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยัคขพันตาภัทภูริโต เวสสพุสะ พุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยัคขพันตาภัทภูริโต เวสสพุสะ พุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ